สวัสดีครับ จากที่เพื่อนๆหลายคนนะครับ เม้นมาถามเกี่ยวกับวิธีการ ก๊อปลูกนกด้วย YouTube นะครับ วันนี้ผมจึงมาทำคลิปเทคนิคการก๊อปเพลงเบิ้ลให้ลูกนกนะครับ ด้วยคลิปนกเบิ้ลใน YouTube นะครับ มาดูกันเลยครับ นกที่นำมาก๊อปเสียงเพลงเบิ้ลนะครับ มีด้วยกันสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนกลูกป้อนนะครับ สองก็คือนกแก้มขาวนะครับ หรือว่านกลูกใบ้นะครับ ระยะเวลาของนกนะครับ ที่เราจะนำมาก๊อปเพลงเบิ้ลนะครับ ถ้าเป็นนกลูกป้อนนะครับ จะเริ่มก๊อปเมื่ออายุครบหนึ่งเดือนนะครับ เริ่มจากที่เราล้วงออกมาจากคอกผสม ส่วนนกแก้มขาวจะเริ่มก๊อปตอนนกเริ่มนั่งบนเพลงหรือเล่นปากนะครับ ต่อไปจะเป็นระยะเวลาในการก๊อปเพลงเบิ้ลนะครับ ผมจะทำอยู่สองช่วงนะครับ ก็คือช่วงเช้าหกโมงถึงแปดโมงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เวลาที่ผมได้นะครับ จากได้มาจากการที่ผมทดลองทำจากนกหกตัวนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ผมก็คือทำเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับ มีผลปรากฏว่า ช่วงเช้านะครับ นกจะติดเพลงเบิ้ลมากสุดนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นรองลงมา แล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับ จะติดเพลงเบิ้ลน้อยสุดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือโอกาสที่จะติดเพลงเบิ้ลนะครับ มีด้วยกันสองกรณีนะครับ หนึ่ง ถ้าเรามีนกอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับ โอกาสติดประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าในบ้านเรานะครับ ไม่ไม่ได้เลี้ยงนกอยู่เลยนะครับ โอกาสที่จะติดเพลงเบิ้ลประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ การก๊อปเพลงนกนะครับ หนึ่งก็คือควรเปิดเพลงเบิ้ลแบบง่ายๆให้นกฟังก่อนได้ นกได้เริ่มหัดเบิ้ลก่อนนะครับ แล้วก็สองเปิดเสียงคลิปนะครับ อย่าดังเกินนะครับ ถ้าดังเกินนกจะตกใจนะครับ แล้วก็สามการก๊อปเพลงเบิ้ลนะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อย่างน้อยสามเดือนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับผม และนี่ก็คือวิธีการก๊อปเพลงนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเอาผ้าคลุมกรงนกก่อนนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็เปิดเสียงเพลงนกเบิ้ลนะครับ เอาแค่ดังพอประมาณนะครับผม ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาเผยแพร่ในคลิปนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะครับ แต่ถ้ามีเพื่อนๆท่านท่านไหนนะครับ มีวิธีการหรือว่าเทคนิคที่ง่ายๆนะครับ สามารถนำมาแชร์กันได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องทาสนกสุราษฎร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปนะครับ ก็คือการดูแลนกนะครับ ที่เราซื้อเข้ามาบ้านใหม่นะครับ ผมขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ